พี่น้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประหลาดเสียจริง เราไม่อาจเลือกได้ว่าเกิดมาเป็นพี่น้องใคร และก็ไม่อาจเลือกที่จะตัดขาดได้เช่นกัน แต่คุณเลือกที่จะคุยได้ เพราะคุยทุกวันเป็นได้แค่พี่น้อง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Don't Tell a Soul อย่าบอกใคร หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่โจอี้เด็กน้อยที่กำลังมีความสุขกับการอ่านหนังสือ และแล้วแม็กผู้เป็นพี่ชายก็มาขัดขวางความสุขนั้นชวนเขาไปเล่นด้านนอก เนื่องจากพี่มีงานให้น้องทำซึ่งนั่นก็คือการบุกรุกบ้านของมิสเตอร์ลาร์กบ้านที่ไร้คนอยู่อาศัย เพราะว่ากำลังกำจัดปลวกอยู่ที่นั่นมีแต่แก๊สกำจัดปลวก และแม็กอุตส่าห์ควักตังค์ที่มีไปซื้อหน้ากากกันแก๊สแต่ซื้อได้แค่อันเดียว แม็กเลยใช้ให้น้องชายไปขโมยของที่อยู่ในนั้น ถึงแม้โจอี้จะไม่อยากทำแต่แม็กอ้างว่าเขาลงทุนซื้อหน้ากากมาแล้วนายก็ต้องทำงานบ้าง นึกถึงเงินที่จะได้มาสิ มันจะช่วยเหลือแม่เราได้มากแค่ไหน เข้าใจนะ ใช้มีดนี่กรีดผ้าใบ และทุบหน้าต่างเพื่อบุกเข้าไปนำเงินออกมา อย่าไปกลัว นายไม่ใช่ปลวก ถึงแม้โจอี้จะไม่อยากทำเยี่ยงไร แต่พี่ชายขู่เข็นเขาให้ทำและอ้างว่าทำเพื่อแม่ โจอี้เลยจำต้องบุกเข้าไปเนิ่นนานทำให้แม็กเริ่มหวาดผวาว่าน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่า และแล้วโจอี้ก็ออกมา พร้อมกับกระป๋องเงินที่มีเงินอยู่มากมาย ทั้งสองยินดีปรีดา แต่ความสุขอยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากมียามมาเห็นเข้า แม็กบอกให้น้องรีบวิ่ง สับตีนแตก อย่าหยุดเด็ดขาด ดิ่งตรงเข้าไปในป่า และแล้วรปภ.ผู้นั้นก็หายไป เนื่องจากเขาพลัดท่าตกลงหลุม โจอี้ก็อยากไปดูว่าเขาเป็นอะไรบ้าง เขากำลังขอความช่วยเหลือ แต่แม็กบอกว่านายอย่าอ่อนไปเลย อย่าทำตัวเป็นเด็กติ๋มรีบไปดีกว่า ถ้าเขาจำหน้าเราได้ นายมีสิทธิ์ติดคุกเลยนะ ซึ่งนั่นทำให้โจอี้กลับบ้านไป พร้อมความทุกข์ใจที่เขาทิ้งให้ยามคนนั้นตกหลุม ถึงแม้รู้อยู่แก่ใจว่าสามารถช่วยได้ เลยเอ่ยปากปรึกษาพี่ แม็กก็บอกว่าไม่ต้องพูด ฉันไม่อยากให้แม่ได้ยินจำไว้เราทำถูกแล้ว ซึ่งโจอี้ก็ทนกินข้าวไม่ลง เพราะในใจยังมีสิ่งที่ติดค้าง เลยไปนั่งอยู่กับแม่ แม่ของเขาป่วยด้วยโรคร้ายเป็นมะเร็ง ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้โจอี้จำใจเป็นขโมย แต่ก่อนนอนโจอี้ก็ไปคุยกับแม็ก แม็กก็บอกว่าไม่ต้องพูด ท่องเอาไว้ว่าช่างหัวมัน มันไม่ใช่พ่อเราสักหน่อย เข้าใจไหม โจอี้ก็พยักหน้ารับทราบ แต่ในเช้าวันต่อมา เขาก็ไปที่หลุมนั่น โดยที่ไม่บอกพี่ชาย และก็เห็นว่ายามคนนั้นยังไม่ตาย เขาแค่ข้อเท้าหักไม่สามารถปีนป่ายขึ้นมาได้ ยามได้ขอความช่วยเหลือ โจอี้ก็บอกว่าได้ เดี๋ยวผมจะตามคนมา เมื่อนายคนนั้นได้ถามว่าเขาชื่ออะไร โจอี้ก็อ้างว่าเขาชื่อแม็กและจากลาบอกว่าจะหาคนมาช่วยแต่แท้จริงแล้วโจอี้ก็มาปรึกษาพี่ชายต่อซึ่งนั่นทำให้เขาโดนแม็กฟาดด้วยจอยเกมจะพึมพำอะไรนักหนาเราขโมยเงินตั้งมากมายการขโมยเป็นคดีอาญาเลยนะนายอยากติดคุกหรือไงโจอี้กำลังจะร่ำไห้แต่พี่ก็บอกให้หุบปากอย่าร้องเดี๋ยวแม่รู้หยุดคิดเรื่องนี้ซะอย่าลืมว่านายเป็นคนบุกเข้าไปขโมยเงินถ้าโดนจับได้คนที่จะโดนจับคุกหัวโตเป็นนายไม่ใช่ฉันแม็กใช้กำลังขู่เข็นโจอี้แต่โจอี้ก็ขัดขืนเราจะทำให้เขาตายนะแม็กไม่ต้องช่วยเขาขึ้นมาก็ได้แต่ฉันขอแค่เอาน้ำไปให้เขาได้ไหมแม็กก็จำใจบอกว่าก็ได้และสองพี่น้องก็ได้ไปที่หลุมนั่นพร้อมกับน้ำมาหนึ่งถังซึ่งโจอี้ก็อยากจะให้นายคนนั้นแต่แม็กจะไม่ยอมให้ง่ายๆหรอกแม็กได้ขว้างกระบอกน้ำไปใส่หัวนายยามอย่างรุนแรงสองพี่น้องทะเลาะกันนายนุ่มนวลบ้างก็ได้การโต้เถียงของเขาทั้งสองทำให้ยามผู้นั้นจับได้ว่านายทั้งสองนี่เองที่ฉันไล่ตามแม็กเลยลากน้องมาคุยอย่างกระซิบว่าจำเอาไว้ถ้านายคนนั้นรอดออกมาเขาจะแจ้งตำรวจว่าเราเป็นขโมยโจอี้ก็เสนอไอเดียว่าเราใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะแจ้งตำรวจก็ได้นี่เขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นใครแต่แม็กก็ตอบว่าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องช่วยนายกำลังเลี้ยงงูเห่าอยู่นะและแม็กก็ได้ทำตัวอย่างที่ไม่ดีนั่นก็คือการเยี่ยวราดเข้าไปในบ่อเพื่อให้น้องดูและสั่งสอนว่าอย่าเป็นคนอ่อนแออย่าเป็นคนใจอ่อนเหมือนพ่อเราเลยเราต้องเด็ดขาดในการกระทำซึ่งนั่นทำให้โจอี้ไม่พอใจแต่ก็ขัดขวางอะไรไม่ได้กลับบ้านมาด้วยความโศกเศร้ามาอยู่กับแม่แต่ก็บอกอะไรกับแม่ไม่ได้จะระบายก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะเป็นห่วงแม่ได้ขอให้โจอี้ไปเอาโซดาในตู้เย็นมาให้หน่อยซึ่งเมื่อเปิดตู้เย็นโจอี้ก็เห็นว่าพอมีอาหารอยู่หลังจากที่คุยกับแม่เขาเลยได้ทำการขโมยอาหารเพื่อมาให้ตาลุงคนนั้นซึ่งนั่นทำให้เขาได้คุยกับยามโจอี้เปิดใจคุยว่าผมคงช่วยอะไรคุณไม่ได้เนื่องจากพี่ชายผมไม่ไว้ใจคุณลุงคนนั้นได้แนะนำตัวว่าเขาชื่อว่าเดฟแฮมบี้เรียกว่าแฮมบี้ก็ได้นายไม่จำเป็นต้องเชื่อในตัวพี่ชายแต่นายจงเชื่อในพระเจ้านายนับถือพระเจ้าใช่ไหมโจอี้โจอี้ก็ตอบว่าใช่ด้วยความที่แฮมบี้เหงาเลยชักชวนโจอี้มาคุยด้วยกันแฮมบี้เปิดประสบการณ์ว่าเขาก็เคยมีพี่ชายที่ชอบกลั่นแกล้งเขาเคยใช้ลูกบาสอัดหน้าฉันจนจมูกหักโจอี้ก็ตอบว่าใช่ทำไมพี่ชายชอบทำร้ายเรานักจังซึ่งการที่ทั้งสองเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นน้องชายทำให้ทั้งสองเริ่มก่อเกิดสิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพแต่ยังไงโจอี้คงให้ความช่วยเหลือเขาไม่ได้จริงๆระหว่างทางกลับบ้านโจอี้และแม็กก็ได้มาดูบ้านที่พวกเขาก่อเหตุซึ่งณตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบซึ่งนั่นก็ทำให้แม็กเป็นกังวลใจอย่างมากแต่ไม่ใช่สำหรับโจอี้เนื่องจากในค่ำคืนนั้นเขาได้แอบมาหาแฮมบี้อีกตามเคยมาพร้อมอาหารและแท่งเรืองแสงรวมถึงอีกอย่างที่คิดว่าสำคัญนั่นก็คือวิทยุสื่อสารแต่วิทยุนี้มีไว้สื่อสารในยามจำเป็นเท่านั้นเนื่องจากมันได้ล็อกสัญญาณเอาไว้แล้วไม่สามารถติดต่อหาใครนอกจากโจอี้ซึ่งวิทยุนั้นก็มีประโยชน์ในการสื่อสารกันจริงๆแถมลุงแก ยังเป็นคนคุยเก่งทำให้ทั้งสองสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นโจอี้อยากช่วยลุงใจจะขาดแต่ก็ไม่อาจเอาลุงขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อตนแต่ก็ไม่ได้ใจจืดใจดำขนาดไม่เหลียวแลแต่ท้ายที่สุดความลับของโจอี้ก็โดนแม็กจับได้และแม็กก็ได้เอาคืนอย่างสาสมใจถ้าแกใจอ่อนอย่างนั้นฉันก็มีบทลงโทษมากกว่าเยี่ยวใส่ลุงนั่นก็คือการอึใส่นี่คือผลของความอ่อนแอที่แกไปเห็นใจคนแปลกหน้าหนำซ้ำยังไม่พอแม็กได้ไปบุกบ้านที่เขาขโมยอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เขาได้กลั้นใจโดยไม่มีหน้ากากกันแก๊สเพื่อบุกไปเอาบางสิ่งนั่นก็คือแก๊สกำจัดปลวกซึ่งถังขนาดใหญ่นั้นแม็กได้พามันดิ่งตรงไปยังหลุมที่ลุงอยู่ด้านในถึงแม้โจอี้จะห้ามปรามในสิ่งที่พี่จะทำแต่กำลังของเขาไม่มากพอที่จะขัดขวางแม็กได้และแม็กก็ได้โยนถังนั้นลงไปในบ่อในขณะที่แก๊สกำลังพวยพุ่งแม็กกะเอาถึงตายเพื่อทำลายหลักฐานทุกสิ่งโจอี้พยายามหาทางช่วยลุงแต่ก็โดนพี่ชายรัดคอและขู่เข็นว่าถ้านายไม่ฟังฉันอีกฉันจะโยนนายเข้าไปในหลุมและจุดไฟเผาทั้งเป็นฉันจะแผดเผาแกเหมือนเปลวเทียนที่มอดไหม้และตูมแกก็จะจากโลกนี้ไปเข้าใจใช่ไหมถ้าเข้าใจก็พยักหน้าซะแม็กย้ำเตือนว่าคนอย่างแกมันอ่อนแอไม่ต่างอะไรจากพ่อดูฉันเป็นเยี่ยงอย่างฉันแกร่งเหมือนเหล็กกล้าและแน่นอนฉันแกร่งกว่าแกเป็น2 เท่าและแม็กก็ได้เดินจากไปทิ้งให้น้องชายต้องกระอักกระอ่วกจากแรงบีบที่มหาศาลในค่ำคืนนั้นโจอี้พยายามติดต่อหาลุงแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเขาแทบร่ำไห้เมื่อรู้ว่าลุงจากไปในขณะที่โจอี้โศกเศร้าเสียใจแต่แม็กไม่มีอาการใดๆแถมยังกลั่นแกล้งโจอี้อย่างสบายใจเฉิบทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งในค่ำคืนนั้นโจอี้ก็อยากคุยกับพี่ให้เคลียร์ไม่อยากให้ปัญหานี้ค้างคาเลยไปหาพี่ณงานปาร์ตี้แห่งหนึ่งไม่ทันได้เจอกับแม็กก็ได้รับรู้ว่างานนี้คนที่จ่ายตังค์นั้นก็คือแม็กนั่นทำให้โจอี้ไม่พอใจเป็นอย่างมากไปคุยกับพี่ว่าพี่จะถลุงเงินแบบนี้ไม่ได้จำไม่ได้หรอว่าเงินส่วนนี้เราจะเอาไปรักษาแม่แม็กก็บอกว่าเงินแค่นิดเดียวฉันแค่ใช้ซื้อความสุขดูอย่างยีนั่นสิฉันยอมจ่ายแค่20 เหรียญเพื่อแลกกับการบวบมันไม่ยากเลยกับการหาความสุขถ้าเรามีตังค์จำไว้นายต้องแกร่งนายต้องกล้าตัดสินใจนายต้องเป็นผู้นำและนายต้องกล้าและฉันจะแสดงให้ดูว่าคนกล้าเขาตัดสินใจยังไงแม็กขึ้นไปยืนบนเก้าอี้และเป่าประกาศบอกทุกคนว่านี่คือน้องชายฉันใช่เขาคือโจอี้เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เหมือนฉันทั้งที่เรามีสายเลือดเดียวกันแต่อย่างน้อยๆน้องชายของฉันก็ไม่ธรรมดาเพราะเขาสามารถหาเงินในขณะที่อายุน้อยใช่แล้วล่ะน้องชายของฉันเป็นหัวขโมยเขาบุกไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อเอาเงินมาให้ฉันเสพสำราญโจอี้ขอให้พี่หยุดพูดแต่แม็กดูเหมือนจะคึกคะนองและบอกเล่าความจริงทุกอย่างจนทำให้โจอี้ทนไม่ไหว เลยสวนพี่ไปว่าพี่เองก็เลวไม่ต่างกันพี่ปล่อยให้คนคนหนึ่งตายแม็กได้ลงมือฆ่าคนตายเขามันคนเลวโหดเหี้ยมอำมหิตสิ้นเสียงของโจอี้พูดทุกคนต่างหัวเราะเยาะใส่คิดว่าเด็กคนนี้บ้าบอพูดจาเลอะเทอะแม็กเองก็ช่วยตอบย้ำว่าน้องฉันคงจะไปโดนตัวไหนมาแต่ถึงกระนั้นแม็กก็ต้องสั่งสอนเขากล้าดียังไงมาฉีกหน้าฉันต่อหน้าผู้คนหมู่มากแบบนี้ซึ่งพี่ผู้ใจร้ายได้คว้าถุงก๊อบแก๊บมาครอบหน้าน้องชายเพื่อให้น้องชายขาดอากาศและนั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเขายังไม่พอเขายังไม่อยากให้น้องตายแต่อยากสอนให้หลาบจำว่าอย่าทำอย่างนี้กับฉันอีกเขาใช้ไม้กวาดทุบตีโจอี้จนโจอี้นั้นแทบจะหมอบคลานกับพื้นเดินโซซัดโซเซกลับบ้านด้วยความเจ็บปวดถึงแม้แม็กจะอ้างว่าเขาทำเพื่อให้น้องแกร่งแต่บางทีมันก็รุนแรงมากเกินไปโจอี้กลับบ้านมาเจอกับแม่ที่อยู่ในสภาพช่วยตัวเองไม่ไหวขนาดไปเปิดตู้เย็นเอาน้ำมาดื่มเองยังลำบากซึ่งโจอี้ก็พร้อมช่วยแม่แม่ที่ได้เห็นอาการของลูกก็พอจะรู้ว่าลูกต้องมีเรื่องลำบากใจเลยพยายามพูดคุยเพื่อให้ลูกสบายใจขึ้นซึ่งนั่นก็ช่วยโจอี้ได้ดีเนื่องจากแม่คงเข้าใจลูกมากที่สุดแล้วแต่แล้วโจอี้กลับเจอข่าวร้ายเนื่องจากข่าวที่ออกในทีวีเกี่ยวกับฆาตกรที่ฆ่าลูกเมียซึ่งณตอนนี้เป็นข่าวดังที่สุดเนื่องจากฆาตกรโหดเหี้ยมมากลงมืออย่างอุกฉกรรจ์ยิงเมียตายก่อนจะเผาบ้านให้ตายไปพร้อมเมียและลูกและที่สำคัญมีคนเห็นเขาอยู่แถวนี้ด้วยว่ากันว่าเขามีอาวุธอันตรายนามของเขาคือเรดดี้ไมเคิลเซลเลอร์ซึ่งภาพที่ปรากฏบนหน้าจอทีวีทำให้โจอี้แทบกับอึ้งนั่นก็เพราะว่านั่นคือใบหน้าลุงที่เขาพูดคุยมาโดยตลอดลุงที่อ้างชื่อตัวเองว่าเดฟแฮมบี้แท้จริงแล้วเขาคือฆาตกรหลบหนีโจอี้ได้แต่ร้อง no oh no oh no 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 และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากวิทยุเรียกชื่อเขาโจอี้นายอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินตอบมาด้วยเปลี่ยนและโจอี้ก็ได้รับรู้ว่าลุงแกยังไม่ตายโจอี้เอาวอหยิบขึ้นมาพร้อมคำถามว่าลุงรอดมาได้ยังไงเขาได้บอกว่าผมจะไม่ช่วยลุงแล้วเพราะผมรู้ว่าลุงคือใครควรเรียกลุงว่าเวนดี้ใช่ไหมลุงแกเมื่อรู้ว่าโจอี้ทราบความจริงทุกอย่างเลยแจ้งไปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันซึ่งในวันต่อมาโจอี้ก็ไปตามนัดหมายคำถามแรกที่เขาถามคือเรื่องในข่าวมันเป็นจริงหรือเปล่าและทำไมคุณถึงได้ลงมือทำฆ่าคนในครอบครัวเลยนะลุงแกก็ตอบตามตรงว่าชีวิตเรามันจะมีจุดที่จนตรอกและดำดิ่งที่สุดและบางครั้งคนจนตรอกก็มีวิธีแบบคนจนตรอกจนคนอื่นไม่สามารถเข้าใจได้ชีวิตเรามันก็ซับซ้อนแบบนี้แหละและโจดี้ก็ได้ถามต่อว่าลุงรอดมาได้ยังไงลุงแกก็บอกว่าตอนตกลงมาเขาตกมาพร้อมหน้ากากกันแก๊สไม่รู้ว่าได้มาจากไหนแต่มันได้ช่วยชีวิตลุงเอาไว้และตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ลุงจนตรอกหวังว่าเจ้าหนุ่มน้อยจะช่วยเอาเชือกผูกกับต้นไม้และหย่อนลงมาช่วยลุงได้ไหมไอ้หลานโจอี้ก็ยื่นข้อเสนอว่าเขาทำให้ได้แต่ถ้าทำให้แล้วลุงต้องกลับไปที่บ้านผมและสั่งสอนพี่ชายได้ไหมลุงแกก็ตอบว่าโอเค จะยังไงก็ตามถ้าแกช่วยลุงลุงก็จะช่วยหลานซึ่งหลังจากนั้นโจอี้ก็รีบดิ่งตรงมาที่บ้านแต่ทว่าเขากลับเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายเนื่องจากแม็กกำลังอาละวาดอยู่ในสภาวะมึนเมาแถมเพื่อนข้างบ้านยังโทรมาหาแม่บอกว่าเห็นแม็กทำร้ายน้องชายนั่นทำให้แม่ต้องสั่งสอนลูกชายให้ดีขึ้นแต่ทว่าลูกชายกลับไม่รับฟังและทำร้ายข้าวของพยายามโต้เถียงกับแม่จนโจอี้ต้องมาห้ามปรามใช้ร่างกายตัวเองป้องกันตัวแม่เอาไว้และบอกให้พี่ไปสงบสติอารมณ์เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้กับแม่เองซึ่งโจอี้ก็บอกกับแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นซึ่งภาพนั้นทำให้แม็กซ์สะอิกสะเอียนลูกรักของแม่แม่ที่รักของลูกทุยใช่สิฉันไม่ใช่ลูกเทวดาเหมือนโจอี้นี่ไข่ในหินที่แม่คอยฟูฟักฉันบอกอะไรแม่ก็ไม่ฟังถ้าโจอี้บอกยังไงแม่ก็เชื่อหลังจากที่แม็กยอมจากไปแม่กับโจอี้ก็ได้พูดคุยกันจนแม่สบายใจมากยิ่งขึ้นและโจอี้ก็ได้นำเชือกที่อยู่ในโรงรถเพื่อไปช่วยคุณลุงซึ่งคุณลุงก็ได้ปีนป่ายตะเกียกตะกายตัวเองออกมาจากหลุมเมื่อขึ้นมาได้เขาก็ได้ควักปืนออกมาจากกระเป๋าโจอี้ไม่เคยรู้ว่าลุงแกมีปืนลุงเองก็ตอบว่าใช่ตอนอยู่ในหลุมมันไม่ค่อยมีค่าแต่ถ้าฉันอยู่บนนี้มันก็พอจะมีประโยชน์คุณลุงได้หันไปปืนเข้าใส่เด็กน้อยทำให้โจอี้ถึงกับเกรงและลุงแกก็บอกว่ารับมันไปสิเวลานายถือปืนนายจะรู้สึกมีอำนาจกล้าทำในสิ่งที่ใครๆก็ไม่กล้าใช่หรือเปล่าล่ะนายรู้สึกอย่างที่ว่าไหมซึ่งโจอี้ก็ตอบว่าใช่เขารู้สึกมันมีอำนาจอยู่ในมือและเขาก็ใช้อำนาจที่ว่าหันปลายกระบอกไปหาลุงเพราะในใจก็รู้ดีว่าลุงแกเป็นตัวอันตรายแต่ณตอนนี้โจอี้คงไม่กล้าปลิดชีวิตใครและลุงแกก็สัญญาไว้แล้วว่าจะทำตามที่เขาขอและให้ปืนกลับไปที่ลุงก่อนที่จะพาลุงไปหาพี่ชายซึ่งเมื่อมาถึงที่บ้านแม่กลับไม่อยู่มีแค่แม่เท่านั้นและแม่ก็ต้องตกใจเมื่อลูกชายพาฆาตกรตามหมายจับบุกมาเยือนที่บ้านแถมโจอี้ยังอยู่เข้าข้างฆาตกรอีกจัดหาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนแถมยึดโทรศัพท์บ้านเพื่อไม่ให้แม่โทรแจ้งตำรวจโจอี้บอกกับแม่ว่าอยู่นิ่งๆไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำร้ายเราหรอกแถมโจอี้ยังเสนอว่าในโรงรถมีรถอยู่คุณพอจะขับรถไวไหมใช้รถนั้นในการหลบหนีได้นะตัดภาพมาที่แม็กเขาได้ไม่เห็นตำรวจในบ้านที่เขาเคยปล้นและเขาก็ตัดสินใจทำบางอย่างที่ไม่เหมาะสมคือไปแจ้งตำรวจว่ารู้ว่าใครขโมยบ้านนี้เขามีนามว่าโจอี้ซึ่งตอนนี้เขาอยู่บ้านผมใช่โจอี้เป็นน้องชายผมคุณไม่เชื่อหรอกครับคุณตำรวจผมมีหลักฐานนะว่าเงินที่ขโมยไปยังอยู่ที่บ้านไปที่บ้านกับผมไหมซึ่งตำรวจก็ได้พาแม็กมาส่งที่บ้านตัดภาพมาที่โจอี้พวกเขาได้เตรียมพร้อมในการหลบหนีและคิดว่าจะไปหาแม็กระหว่างทางเดี๋ยวจะช่วยสั่งสอนให้แต่เมื่อขับรถออกมาได้ไม่ไกลก็เจอกับรถตำรวจลุงแกเลยต้องเผชิญหน้ากับตำรวจสองนายที่บุกเข้ามาซึ่งการที่เขาเป็นฆาตกรที่มากประสบการณ์ตำรวจแค่สองนายทำอะไรเขาไม่ได้ ยิ่งเมื่อเขามีปืนอยู่ในมือแต่การยิงของเขาไม่ได้หวังที่จะเอาชีวิตการลั่นไกทุกนัดทำเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นจนตำรวจไม่สามารถต่อสู้ได้และลุงแกก็ได้ยื่นปืนให้กับโจอี้และสั่งให้โจอี้จัดการกับพี่ชายซะซึ่งการจัดการที่ว่าไม่ใช่การปลิดชีพแต่เป็นการพาแม็กกลับมาที่หลุมและบังคับให้แม็กโดดลงไปซะลงไปในนั้นซึ่งแม็กก็ต้องทำตามไม่เช่นนั้นเขาต้องตายทุกอย่างดูเหมือนจะเสร็จสรรพโจอี้ก็ขอกับลุงว่าผมขอไปกับลุงได้ไหมไม่ว่าลุงจะไปที่ไหนผมก็ยอมไปผมไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วลุงแกก็ตอบว่าอย่ารีบนายมีโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ที่จะล้างแค้นพี่ชายใช้ปืนสิขู่เข็นเขาด่าทอเขาความรู้สึกในใจเอาออกมาให้หมดพี่เคยทำอะไรกับนายบอกมันไปสิซึ่งโจอี้ก็งัดความโกรธแค้นทั้งหมดด่าทอพี่ชายอย่างสะสมทำคำสบถและคำด่าทุกอย่างมันถูกกลั่นกรองออกมาจากความเจ็บปวดซึ่งเพียงได้ด่าก็ทำให้โจอี้สบายใจเขาพอใจแล้วไปได้หรือยังลุงแกก็ตอบว่าไปได้แต่ไปแค่ฉันคนเดียวนายอยู่ที่นี่อยู่กับพี่แกซะนั่นคือความจริงว่าแกไม่สามารถตัดขาดกับพี่น้องได้หรอกลงไปลงไปด้านล่างใช่แล้วล่ะเจ้าหนูบางครั้งชีวิตก็เป็นแบบนี้และนายก็ต้องเรียนรู้ที่จะยืนหยัดต่อสู้กับพี่ชายลงไปซะเผชิญกับปัญหาของนายและลุงก็ได้ผลักโจอี้ลงมาเบื้องล่างทันทีที่โจอี้ตกลงมาแม็กก็รัวมาใส่น้องชายอย่างไม่ยั้งทั้งหมัดทั้งโขกทั้งศอกจนโจอี้ไม่สามารถต่อสู้ได้เขาเริ่มจะหมดสติจากแรงกระแทกที่มหาศาลถึงแม้โจอี้จะสลบลงไปแต่แม็กก็ไม่หยุดยั้งที่จะต่อยอย่างรัวๆตัดภาพมายังเบื้องบนถึงเวลาที่ลุงต้องหลบหนีแต่เขาก้าวย่างได้ไปไม่ไกลในสภาพที่ขาต้องใช้ไม้ค้ำเขากลับต้องเผชิญกับอีกรายที่มาเพื่อปกป้องนั่นคือผู้เป็นแม่ที่ไม่ว่าลูกจะชั่วจะดีจะเลวจะร้ายแค่ไหนแม่ก็ยังคงต้องปกป้องลูกและสาเหตุที่แม่มาถึงที่นี่ได้นั่นก็เพราะว่าสัญญาณ GPS ที่ได้มาจากวิทยุสื่อสารที่โจอี้ทิ้งเอาไว้ลุงและแม่ยังมาพร้อมกับปืนไรเฟิลและแม่ก็ได้ยินเสียงร่ำร้องของแม็กที่ขอความช่วยเหลือนั่นทำให้แม่รู้ทันทีว่าต้องกำจัดชายผู้นี้ชายสารเลวที่ไม่ต่างอะไรกับสามีตนที่สูบบุหรี่บ่อยจนทำให้เธอเป็นโรคมะเร็งปอดถึงแม้ร่างกายของเธอจะอ่อนแอแต่ในฐานะแม่เธอตัดสินใจลั่นไกยิงฆาตกรทิ้งซะเพื่อเปิดโอกาสให้เธอไปช่วยลูกชายคุณแม่ก็ร้องเรียกหาลูกๆด้วยความเป็นห่วงจนกระทั่งมาเจอลูกๆทั้งสองในหลุมนั่นทำให้ความรู้สึกของผู้เป็นแม่ยินดีปรีดาเหลือขนาดหาที่เปรียบไม่ได้และปัญหาของสามแม่ลูกก็จบลงด้วยดีและรักกันมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตมาด้วยกันและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.9 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย